สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับผมช่องบิ๊ก เทรกเตอร์จอนเดียร์นะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะพาเอารถมาลุยลมครับวันนี้นะครับ ว่างๆนะครับผมถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เอา 3036E นะครับผมมาลองลุยลมนะครับผม เบิ่งนะครับ ดินกะเหนียวๆนะครับผมเป็นดินโพนนะครับ ลุยลมเบิ่งนะครับ ว่า มันสิลุยลมได้ดีบ่นะครับผม นะครับสำหรับแทรกเตอร์ 3036E นะครับหรือว่า 36 แรงม้านะครับ เดี๋ยวผมพาไปลุยเลยนะครับผม คลิปนี้ครับบรรยากาศหลังลานคือเก่านะครับผมนะครับ เดี๋ยวพาไปลุยเบิ่งเลยนะครับขี้ตมก็ เหนียวๆเละๆซ้ำละน้ำบ่ไหลนะครับติดล้อติดหยังไปก็บ่ว่ากันนะครับ ขอคลิปนี้อย่าลมกับพ่อ <laughs> นะครับถ้าลมนี่ยากเลยนะครับผม ยากยังไงอยู่ผู้เดียวนะครับผม อ้ายเพิ่นบ่อยู่กันนะครับ นะครับผมเดี๋ยวผม ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลยนะครับเอาไปลุยลมกันนะครับผม นะครับ ใส่พานหกนะครับของกินซิสเต็ม นะครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับ ดินเนืดๆนะครับผมน้ำน้อยๆนะครับสิเป็นยังไงไปเบิ่งกันครับผม นะครับผม เกือบติดหล่มว่าหั่นนะครับ โอ้ย ลุ้นอยู่นะครับว่าหั่น หล่มแฮง เกือบไปบ่ได้นะครับ เกือบติด เกือบติดนะครับ ลางคนว่าไอ้รถคือทรงสิดับนะครับ ผมใส่เกียร์ 2 นะครับผม ใส่เกียร์ 2 2B นะครับผม แต่ว่า 2 ไฮนะครับ มันอาจรอบอาจจะสูงแน่นะครับผม เพราะว่าดินก็ค่อนข้างที่จะหล่มแล้วก็หนืดนะครับผม ผมมาดันหลายนะครับ ดันดินหลาย มันก็เลยอยากทรงสิดับแน่นะครับผม แต่ก็บ่ดับดอกนะครับผม นี่เกือบหล่มครับแถวนี้ เลิกแฮงนะครับ โอ้ เกือบไปแล้วนะครับผม สิดันออกไปหน้อยนึงนะครับผม มันลงวูบโลดนะครับ เพราะว่าเพิ่นเอาดินมาถมนะครับ แต่กี้มันเป็นหนอง เพิ่นก็ดันดันมาแต่พี้นะครับ มาถมหลายหม่องเลยแถวนี้ เกือบติดนี่ครับ เกือบติดอยู่หั่นรอบแรกนะครับผม ไคแน่นะครับผม อย่างนี้นี่ คันซั้น โอ้ย เรียบร้อยเลยนะครับ ครับผม ก็ลุยดีนะครับผม สำหรับงานนานะครับผม ไปได้คือเก่านะครับ ตอนกระถือหม่องหล่มอีหลีก็คือสิคือกันนะครับผม <laughs> นะครับ บ่เป็นหยังครับผม ค่อยๆ ลางคนยังบ่เคยขับก็ลองค่อยๆฝึกหัดกันไปนะครับผม นะครับ นั่น ขุดเป็นหนองมาเลยผมบาดนี้ <laughs> ไปสิครับ ก็มาถมเอาเด้อ <laughs> นะครับผม สนามทดสอบเพิ่นก็ทรหดโปโลนะครับผม โพดไป เละเป็นเละนะครับ ไปเบิ่งรถ สภาพรถโลดนะครับผม นะครับ ปู้น เต็ม ปู้น เหนียวบ่เหนียวนะครับผม เบิ่งโลดอยู่ใบมีด เหนียวบ่เหนียวล่ะครับ เบิ่งเอา นะครับ ล้อนี่แทบจะบ่เห็นเลยล่ะ <laughs> นะ โอ้ นะครับผม ตาหน่ายนะครับ นะครับ ไถดีอยู่นะครับผม ผ่านกินสิเต็มนะครับ ผ่าน 6 นะครับ ไถเข้าดีอยู่นะครับ ถ้าเป็นไถนาบ้านเฮานะ ผ่าน 5 น่าจะพอดีนะครับผม ผ่าน 6 อะ ผมว่ามันอยากถี่อยู่นะครับ ช่วงก็จะบ่ลง บ่ค่อยเข้าเท่าหาผ่านนะครับผม แต่ว่าผ่านหนักดีอยู่นะครับ นะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็คือสิมีส่ำนี้นะครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งการลุยหล่มนะครับ ลุยหล่มคือกับติดหล่มหมดแล้ว <laughs> นะครับผม นะครับ แต่มาคลิปนี้คือเรื่องกดไลค์นะครับผม กดซับสไครบ์นะครับผม นะครับ สำหรับ FC ท่านใดนะครับ ก็ที่ติดตามบิ๊กเอ็มอุบลอยู่นะครับผม ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผม นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับผม คนใดที่หลงกดเข้ามาเบิ่งนะครับ หรือว่ากำลังศึกษาเกี่ยวกับรถไถนะครับ ก็ฝากติดตามช่องนี่ช่องหนึ่งนะครับผม นำแน่นะครับ นะครับผม สนใจรถแทรกเตอร์นะครับผม ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม บ่ว่าจะเป็นรุ่น 3036E นะครับผม จนถึงรุ่น 90 แรงนะครับ หรืออาจจะใหญ่กว่านั้นก็ได้นะครับ ถามเข้ามาได้เลยนะครับผม เบอร์โทรก็ 080 นะครับผม 282 9258 นะครับ 080 282 9258 นะครับผม สำหรับท่านใดที่ฟังบ่ทัน เดี๋ยวผมก็สิถิ่มเบอร์ไว้ใต้ลิงก์ให้นะครับผม หรือว่าอยากทดลองขับรถมาได้เลยครับผม บ่มีค่าใช้จ่ายหยังจักบาทนะครับผม นะครับ ลองขับฟรีเลยนี่ครับ แถวนี้เอาเลยนะครับ สนามนี่ลุยเข้ามาฮอดแล้วก็ถามหาเซลส์บิ๊กเอ็มก็ได้นะครับ หรือว่าถามไผก็ได้นะครับ อยากมาขอทดลองขับรถนะครับ บ่เป็นหยังครับผม ทดลองขับฟรีได้นะครับ มีรถทดสอบอยู่สองคันนะครับ 3036E แล้วก็ 5050D นะครับผม ไว้ให้ลองนะครับผม ย่างเข้ามาเบิ่งรถได้นะครับ มาชม มาเบิ่งมาชมนะครับ บ่ซื้อบ่เป็นหยังนะครับ บ่ได้ว่านะครับ บ่ต้องอายนะครับผม เข้ามาเลยนะครับผม สำหรับท่านใดที่อยู่ไกลนะครับผม สาขาของเฮาอยู่อุบลนะครับผม นะครับ เขตวารินนะครับผม ทางไปศรีสะเกษนะครับผม ถ้ามาบ่ถืกก็ติดต่อผมได้นะครับผม หรือว่าจะแอดไลน์ไปก็ได้นะครับ เบอร์นี้ละนะครับผม นะครับ ถ้ามักคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม กดซับสไครบ์กันนำด้วยครับผมนะครับ โอ้ย ดินรั่ว <laughs> นะครับผม นะครับ กะผิดพลาดหม่องใดก็ต้องขอกราบขออภัยนำนะครับผมนะครับ สำหรับไป ณ ที่นี้นะครับ ก็ต้องกราบขออภัยไป ณ ที่นี้นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับผม เดี๋ยวผมคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งหยังนะครับ ลงคลิปเรื่อยๆนะครับผมนะครับ หายหน้าหายตาไปประมาณ 3-4 มื้อนี่แล้วนะครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยหลายๆนะครับผมนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ